ค่ะ FC จ๋า แม่เพ็ญจะมานำเสนอแนวทางฮานอยรวมของหมอดูเลขเด็ดสุดใจพารวย อาจารย์ไสว พ่อเกรียง แล้วก็น้องเพชรนำโชค แม่ลิ้วพารวยนะคะ ในคลิปนี้ได้มาเพิ่มเติมอีก 6 สำนักนะคะ ฝาก FC ทั้งช่องเบิ่งคลิปให้จบ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องคำแพงแน่ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันทั้งผู้ให้และผู้รับทุกท่านทุกคนนะคะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ FC ทั้งช่องมาเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 นะคะ สำหรับผลฮานอยพิเศษ บนออก 913 ล่างออก 25 แล้วก็ผลของฮานอยปกติ บนออก 914 ล่างออก 87 ส่วนผลของฮานอย VIP บนออก 884 ล่างออก 43 นะคะเนาะ อ่ะ นี่ค่ะ ส่วนของพ่อเกรียงเมื่อวานนี้วิ่งรูดเด่นที่ 3 กับ 7 มาทั้ง 2 ตัวนะคะ แต่ว่าพ่อจับคู่ให้เข้า 1 ฮานอยก็คือ 13 ตรงๆ บนของฮานอยพิเศษนั่นเองนะคะ ส่วนของแม่ลิ้วพารวยวิ่งรูดเด่น 7 กับ 2 7 ก็มา 2 ก็มา จับคู่ให้บ่เข้านะคะ ส่วนของอาจารย์ไสววิ่งรูดเด่น 5 เม็ดเดียว 5 มา 1 ฮานอยนะคะ จับคู่เข้าที่ 52 เลขออก 25 ล่างของฮานอยพิเศษนะคะ ส่วนของน้องเพชรนำโชคนะคะ วิ่งรูดเด่น 8 รอง 4 8 มา 4 มานะคะ จับคู่ให้เข้า 1 ฮานอยเด้งบนล่างนะคะ นี่ค่ะ 84 ตรงๆ บน และ 34 เลขออก 43 ล่างนะ เสียดายเนาะ ให้ 888 อันนี้ก็ 834 เนาะ คัน 884 เนี่ย โอ้ เนาะ ได้ตรงๆ เลยนะคะ FC เสียดายค่ะเนาะ หมอดูเลขเด็ดเมื่อวานนี้วิ่งรูดเข้า 1 ตัว จับคู่ให้บ่เข้านะคะ ของสุดใจพารวยวิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 7 ก็มาที่ 7 จับคู่ให้บ่เข้านะคะ เฮามาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 วันนี้สำหรับแนวทางฮานอยของแม่ลิ้วพารวย วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 7 กับ 4 นะคะ ชุด 3 ตัวบน วันนี้มีชุด 3 ตัวบนมาฝากด้วยเนาะ ก็คือ 047 367 163 เนาะ ส่วน 2 ตัวบนล่างเน้นไปที่ 0 4 6 4 7 6 3 6 7 ชุดรอง 70 71 51 แล้วก็ 89 นะคะ ของแม่ลิ้วพารวยวันนี้ เมื่อวานนะคะ แม่ให้วิ่งรูดเด่นที่ 7 กับ 2 จับคู่บ่เข้า วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะ วันนี้ให้มาใหม่แล้วค่ะ เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 7 กับ 4 บนล่าง ชุด 3 ตัวบน 047 367 163 ชุด 2 ตัวเน้นไปที่ 40 46 47 63 67 ชุดรอง 70 71 51 89 นะคะ เอามาต่อที่ของพ่อหมอดูเลขเด็ดค่ะ วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 5 กับ 6 นะคะ ชุด 2 ตัว 58 59 50 68 69 และ 60 นะคะ นี่ค่ะ งวดเมื่อวานนี้พ่อจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ วิ่งรูดยังมาอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังบ่หลุด ส่วนงวดนี้วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 5 กับ 6 ชุด 2 ตัว 58 59 50 68 69 และ 60 นะคะ พ่อหมอดูเลขเด็ดท่านแจ้งมาว่ารัฐบาลไทยงวดนี้จะให้ก่อนวันหวยออก 1 วันนะคะเนาะ วันเสาร์นะ เพิ่นว่าวันเสาร์เพิ่นจะปล่อยให้เนาะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อจ้ะ โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ น้องเพชรนำโชคค่ะ และฮานอยวันนี้น้องเพชรนำโชคให้วิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 7 จับคู่ชุดเน้น 28 21 27 แล้วก็ชุดรอง 37 07 47 3 ตัวบน 888 แล้วก็ 938 148 นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะ ของน้องเพชรนำโชคก็ให้มาวิ่งรูดเด่นที่ 8 รอง 4 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัว จับคู่เข้าหนึ่งฮานอย เด้งบนล่างนอยสุดท้ายเกือบแตกสามตัวเนาะ อันนี้นะ เสียดายค่ะ วันนี้ขอให้แตกสามตัวเด้อนะคะ วิ่งรูดเด่น 2 รอง 7 จับคู่ชุดเน้น 28 21 27 แล้วก็ชุดรอง 37 07 47 และ 3 ตัวบนก็จะมี 888 938 148 นะคะ มาต่อที่ของสุดใจพารวยวันนี้ให้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 2 รอง 9 ค่ะ จับคู่ชุดเน้น 20 24 26 ชุดรอง 90 94 และ 96 นะคะ เมื่อวานเนาะสุดใจพารวยวิ่งรูดเด่น 9 รอง 7 นะคะ จับคู่บอเข่าเนาะ 7 มาวิ่งรูดมาตัวรอง วันนี้ให้มาใหม่แล้วเป็นวิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 9 เนาะจับคู่ชุดเน้นก็คือ 20 24 26 และชุดรองก็คือ 90 94 และ 96 นั่นเองค่ะ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาของน้องเพชรนำโชคและสุดใจพารวยนะคะ โอเคเนาะไปต่อที่ของพ่อเกลียงค่ะฮานอยรวมพ่อเกลียงวันนี้ค่ะ วิ่งรูดบนล่างให้เด่นที่ 3 กับ 8 นะคะ ก็จับคู่ชุดเน้น 0 3 8 0 8 3 3 5 8 5 8 6 กันที่ 8 1 3 7 3 3 แล้วก็ 88 เนาะส่วนเมื่อวานพ่อเกลียงวิ่งลูดเข้าทั้งสองตัวนะคะ ส่วนตัวจับคู่มา 1 ฮานอยเนาะมาชุดเน้นให้มา 13 เลขก็ออก 13 บนของฮานอยพิเศษเข้าตรงๆเนาะสำหรับวันนี้พ่อให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นที่ 3 กับ 8 ชุดเน้นก็จะเป็น 0 3 8 0 8 3 3 5 8 5 8 6 ชุดกัน 8 1 3 7 3 3 กับ 88 นะคะมาต่อที่ของอาจารย์สวัยเนาะปิดคลิปด้วยของอาจารย์สวัยวันนี้ ให้มาวิ่งลูดบนล่างเด่น 5 เม็ดเดียว จับคู่ชุด 2 ตัว 5 2 5 3 5 4 5 5 5 6 5 7 5 8 5 9 นะคะลูดไปเลยก็ได้ถ้างั้นเนาะ FC เนาะนี่ค่ะชุดกันก็จะเป็น 2 5 0 5 9 4 นะคะพิจารณาเอาเด้อค่ะเนาะถ้ามักหาผู้ใดมักวิ่งลูดตัวใดเด่นๆก็เอามาจับใส่เลยนะคะ ส่วนเมื่อวานนะคะของอาจารย์สวัยวิ่งลูดเด่น 5 เม็ดเดียว 5 มานะคะ แต่ว่าจับคู่เข้า 1 ฮานอยเนาะก็คือให้มา 5 2 เลขออก 2 5 ล่างของฮานอยพิเศษ 1 ฮานอยเนาะวันนี้ก็ให้มาใหม่แล้วเป็นวิ่งลูดเด่น 5 เหมือนเดิมตัวเดิมนะคะ ตัววิ่งตัวลูดส่วนตัวจับคู่ก็จะแถมมาแน่เนาะก็จะมี 5 2 5 3 5 4 5 5 5 6 5 7 5 8 และ 59 ส่วนชุดกัน 2 5 0 5 9 4 เนาะแคปหน้าจอเด้อจ้ะ ชุดสามตัวอย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ FC จ๋า วันนี้ก็ได้แนวทางฮานอยครบจบทุกสำนักให้กับ FC ทางช่องแล้วเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆ ปังๆ กันยกช่องทั้งผู้ให้และผู้รับ จงมีสุขภาพแข็งแรง ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ให้ดูแลสุขภาพกันแน่เด้อค่ะเนาะ เป็นห่วงทุกท่านทุกคนนั่นแหละค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ